เพื่อนๆค่ะ เช็ดหน้าออกเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ว่าจะทำคลิปสอบถามนะคะ บรรดาพี่ๆมาดามนะคะ พี่ๆน้องๆมาดามที่ ประเทศอเมริกานะคะ USA เนาะ นิวได้ข่าวนะคะ ไม่เชิงได้ข่าวนิวเห็นคลิป พี่คนไทยนะคะที่อยู่ อเมริกาเนี่ยเขาทำคลิป แล้วก็เหมือนเป็นการเล่าข่าวประมาณว่า ตอนนี้นะคะมีการเปลี่ยนกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สิน ในเรื่องของคู่สมรส ถ้าเกิดว่ามีการหย่าร้างกันในกรณีที่จดทะเบียนสมรสนะคะ ทางฝ่ายชายไม่จำเป็นจะต้องแบ่งทรัพย์สินให้กับทางภรรยาครึ่งหนึ่งเมื่อมีการเซ็นหย่าจริงหรือไม่คะ เพราะนิวเห็นพี่คนไทยนะคะที่เขาอยู่ อเมริกาเนี่ยค่ะ USA นะคะ เขาทำคลิปแล้วก็ อัปเดตข่าวสารว่าทรัมป์นะคะ President คนใหม่นะคะ มีการร่างกฎหมายนะคะ เปลี่ยนแปลง ว่าผู้ชายนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบ่งสมบัติครึ่งหนึ่งให้กับภรรยาเมื่อมีการเซ็นใบหย่า โห ถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ยคือหนักเลยเนาะ ตั้งแต่ คุณเธอมาครองครองตำแหน่งเนาะ เป็นประธานาธิบดีนะคือ ทุกอย่างคือเปลี่ยนแปลงไปมาก โลกมีการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะ อี ยู NATO เนี่ยคือแบบวุ่นวายกันกระหน่ำกระนาย สวีเดนก็แบบว่าปวดหัวมากกับกับนโยบายมีการเปลี่ยนแปลงของ ประธานาธิบดีค่ะ เพราะว่ามันก็มีส่วนผลกระทบเนาะ นิวนี่แบบโหคุณเธอเนี่ยมารอบนี้คือแบบ จัดจ้านมากนะคะ เซ็น เอกสารเปลี่ยนกฎหมายเป็นว่าเล่นเลยนะคะ จริงหรือเปล่ายังไงพี่ๆมาดามคนไทยที่อยู่ อเมริกานะคะ USA ก็ มาแบ่งปันข่าวสารกันบ้างนะคะ สบายดีกันหรือเปล่าเนาะ มันเป็นจริงหรือเปล่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ขออย่าให้เป็นจริงนะคะ ควรที่จะ เหมือนเดิมเนาะ เซ็นใบหย่าก็แบ่งทรัพย์สินกันคนละครึ่งเนาะ สินสมรสเนาะ ที่มีการ ทำมาร่วมกัน ในระหว่างที่มีการจดทะเบียนใช้ชีวิตคู่กันเนาะ ยังไงนิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขออย่าให้สิ่งที่พี่ๆนะคะมาพูดนะคะ ข่าวที่ พี่ผู้หญิงนะคะ คนไทยท่านหนึ่งมา มาอัปเดตเนาะ ก็ขออย่าให้เป็นจริงนะคะ <laughs> นิวก็เป็นห่วงบรรดาพี่ๆมาดามที่ ที่อเมริกาค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็มาอัปเดตแบ่งปันกันบ้างนะคะ เป็นห่วงค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ